โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่เกม Dead by Daylight มือถือนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ สอง เก้า เอ็กซ์ โอเควันนี้ก็เป็นตัวกระต่ายนะครับ เป็นลูกรักของผมเลยนะ ก็ไม่ได้จับมานาน ก็ลองเอามาเล่นดูว่าจะยังฟลุกเหมือนเดิมเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ <laughs> ไม่ใช่เก่งนะฟลุก ลุงบิน เออ มาเด้ ทูแท็บไป ทูแท็บไปลุงบิน นี่เดินอย่างนี้ก็โดนไปดิ โอ้โห เครื่องนู้นเลยเว้ย อย่างไกล คือเป็นแมปที่กว้างนะครับ แมปเนี่ย เฮ้ย ช่วยกันเร็วอย่างวะ อีก เอ้ย โอ้โห แม่นเกิน แม่นหรือฟุก เอาดีๆ <laughs> เขาเด็ด เออ เอาไปขวานหนึ่งก่อน ไหนวะ โอเค ปึ๊บ อืม มันยกหลอกผมเว้ย คอเด็ดนี้น่าจะเอาเรื่องนะครับ โอ้ ไม่โดน ต้องพาไปละเพื่อน เอ้ย what ไอ้เชี่ยหลบได้เฉยเมื่อกี้ เกิน ไปไหนละ วิ่งไปไหนวะ เฮ้ย นี่ไง กลางหลังไปดิ นั่งแอบหรอ นั่งแอบเหรอเพื่อน เอาสักขวานไหม เออ เอาสักขวานไหมเพื่อน โอ้ย โดนยาง โดนล้อรถ พับ พับไม่พับ จะพับ นี่ไง พับก็เรียบร้อยไปดิ ขอเก็บขวานก่อนเพื่อน ใครมาดึงมันวะ นี่ไง ไม่ต้องวิ่ง เฮ้ย เหมือน เหมือนจะเจอลุงบินนะเมื่อกี้ นี่ไงลุงบิน โอ้ ไม่โดน โอ้ย โดนไอ้นี่เฉย นี่ไง ล็อกหลบเก่งอะเราอะลุงบิน โอเค ตรงนู้นฮิวกันเลยครับ เดี๋ยวขอเก็บขวานก่อนแล้วกัน น่าจะวิ่งไปแล้ว อ่า ช่วยกันอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ ไม่โดนว่ะ โอ้ ปลาอะไรของผมวะ อืม ไม่โดนเลย เฮ้ย ตรงนู้นปั่นสองครับ โอ้ ไม่น่าถึง โอ้ไม่โดน นี่ไงไปสักขวานหนึ่งก่อนเพื่อนไปสักแผลหนึ่ง ยังไง ยังไงเจ็ดสิบสองไปดิ นี่ไง สเต็ปเยอะเราอะ เรียบร้อย ความแม่น ความไวเป็นของปีศาจแต่ความแม่นเป็นของพี่เอ้ยเกิน <laughs> เออเฮ้ยโอ้โหไปหลงปัดหน้าจอเฉยเลย โอ้โหไม่ถึง เหมือนจะมี เจอรอยเท้าครับ อันนี้อันนี้ จะช่วยหรอ ยืนคุมครับยืนคุมแบบระยะไกลๆอะไรจะช่วยหรอ ไม่โดนวะ ขวานหมด ชิบหายนะครับขวานหมดต้องเก็บก่อนเฮ้ยมาช่วยกันแล้ว นี่ไง โอ้โหหยอดลงหัว เฮ้ย นี่ความแม่นเป็นของพี่บอกเลย ทำไมขี้โม้จังวะ กำลังฮิวกันอยู่ โอ้โดนเสา ถึงไม่โดนเสาก็ไม่โดนคนอ่ะเมื่อกี้ <laughs> โอ้ไม่โดนอีกแล้ว โอ้ การปาของผมมัน drop ลงว่ะทุกคน ระดับความแม่นก็แบบไม่ได้เล่นนานก็แบบลงมาก ขอสักแผนหนึ่งดิเพื่อน อ่าลุงบิน อุ้ยก็นึกว่าจะวิ่งต่อ อืมไม่โดน ยังไง ยังไงเพื่อน มีคนวิ่งไปช่วยครับ โอ้ยเฉียดนิดเดียว ดึงดิ โอ้โยนโยนเร็วไป ผมโยนเร็วไปครับ ไม่น่า โอเคแขวนแบบที่โล่งๆครับเราจะได้ปลา เอ้าตายเลย ใครฮิวตรงนั้น โอ้ไม่โดน อ่า ไหนวะ เอ้า อะไรยอมเหรอ <laughs> มอบแล้วเหรอ โอเค อืมไม่โดน ไปเพื่อน โอ้ตรงนู้นเลย ไม่ฟุกโดนหน่อยวะ <laughs> เอ้ยเอ้ย ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้เพื่อน <laughs> ไอ้เหี้ยแล้วปาไม่โดนเขาเฉยเลย มีตายยากนะคนเนี้ย โอเค ตายยากลั่นไปแล้วครับ โอ้ ไม่โดน ขวานหมด เก็บขวาน ไหน โอ้โห เก็บขวานแป๊บเดียวหายเลยนะ โอ้โห ตรงนู้นปั่นสอง โอ้ ขวานหมด ผมน่าจะเอา add-on ที่มันแบบเพิ่มขวานมาเนาะ อันนี้คือผมเอา add-on ที่ อ่า ปาโดนแล้วมันจะเห็นออร่านะครับ โอเค อุ้ย เลือดออกกันนะเมื่อกี้ เอ้า what โอเค ตาย เกมน่าจะบั๊กนะครับเมื่อกี้ อ่า ลุงบิน ว่าไงลุง โอเค ทูแท็บไป ลุงบิน ลุงบินน่าจะตายแล้วมั้งใช่ไหม ลุงบินน่าจะตายแล้วครับ เดี๋ยวปล่อยไว้ก่อน ปล่อยไว้ก่อนผมตามหา ไอ้เคสเฮ้ย มันลุกแล้ววะ มันไป มันไปดึงมือกันว่ะทุกคน ขอหาตัวก่อนแล้วกัน คือ คือเกมนี้ผมจะเก็บ เก็บสี่ให้ได้นะครับ เฮ้ย ไม่โดนเฉย โอ้โห ไม่โดน ลุง เฮ้ย น่าผมเจอละ ผมเจอเคสละ ไหนวะ โอเค เดี๋ยวไล่เคสก่อนเลย เดี๋ยวปล่อยลุงไปครับ ลุงน่าจะตายแล้ว โอ้โห หักหลบด้วย นี่ไง ตายยากเพื่อน มีตายยากนะ เฮ้ย มีกุญแจด้วย เออ สวย ไป ขึ้นเสาเลยเพื่อน ลุงบิน ลุงบินอยู่ไหนวะ เฮ้ย อืม ลุงบิน น่าจะมีบอลโลนะครับ โอ้ บอลโลว่ะ วิ่ง วิ่งแบบ โอ้ จะปาลุงบินเพื่อน อืม ไม่ทัน โอ้ โดนล้อรถ มาดิ ขึ้นที่สูง เอ้ย โอ้ คือแบบ ข้ามหัว ข้ามหัวแผ่นไม้เมื่อกี้ ข้ามแผ่นไม้แบบไปโดนหัวเลยเว้ย แบบฟุกเกิน ช็อตเนี้ย ผมต้องอุ้ม อุ้มอ่ะทุกคน ลุงบินจะตายแล้วครับ เดี๋ยวเขา เดี๋ยวแบบ ปล่อยให้เขาวิ่งแล้วกัน ปล่อยให้เขาหลุดแล้วกัน โอเค ปล่อยเขาไปครับ เขาน่าจะโดนขวานแล้วแบบน่าจะตายเลยนะ เลือดหมดตัวตาย เดี๋ยวเราไปหาเคสดีกว่า โอ้ผม คือแบบหามานานทุกคน ดูดิ คือลุงบินเขาปั่นเกือบเสร็จแล้วอะ ผมแขวนเลยแล้วกันนะครับ เอาบาร์บีคิวมองแล้วกัน อุ้ยเกือบตาย รู้ ลุงบินแบบเกือบตาย โอเค อยู่ไหน อ่า เจอแล้ว เคส แอบอย่างเนียนอ่ะคนเนี้ย น่าจะอยู่แถว เอ้ย อ่า หลุมเปิด เอ้ย แต่เขามีกุญแจนะ แต่เขามีกุญแจนะครับ เขาน่าจะเปิดได้แหละ น่าจะอยู่แมสนี้นะ เฮ้ย เหมือนจะเห็นมือ เหมือนจะเห็นมือน้องเคส น้อง อืม ไม่โดน สองขวานสุดท้าย เออ ขวาน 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 ขวานสุดท้าย นี่ไงโอ้ ฉากจบอย่างสวย จบแบบ happy ending อะทุกคน <laughs> โอเค โอ้ เกมนี้ยังเหนื่อย อ๋อ เดี๋ยวมาดูแต้มกันนะครับ คือเราแขวนแบบ แขวนไม่ครบครั้งหนึ่งนะ คือเราน่าจะได้แต้มไม่ตันนะ โอเค สามหมื่นหนึ่งนะครับ ไม่ตัน โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เหนื่อยมาก โอเค ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบายครับผม